ใกล้ถึงเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งองค์พระพิฆเนศ เทศกาลคเนศจตุรถี หนึ่งปีมีครั้งเดียว ปีนี้เริ่มวันแรก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ไหว้ให้ปังรับพรความสำเร็จ ต้องขนมชุดไหว้จากร้าน Deva Ladoo ค่ะ มีทั้งหมด สาม เซต แต่คลิปนี้มาแนะนำ Set A สุดคุ้มจัดหนักแบบรับพรจัดเต็ม ด้วยขนม ยี่สิบเอ็ด ลูกตามตำรา แห่งการถวายองค์พระพิฆเนศที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ พร้อมของไหว้ของบูชารวม ยี่สิบเก้า รายการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ขนมโมทกะนมสดสีส้ม สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่ง ลูก สอง ขนมดอกชบานมสด สอง ลูก สาม ขนมลาดูบุนดี้ หนึ่ง ลูก สี่ ขนมโมทกะโบราณอภิมหาเศรษฐี หนึ่ง ลูก ห้า ขนมโมทกะนมสดสตรอเบอรี่ หนึ่ง ลูก หก ขนมดอกบัวนมสดสตรอเบอรี่ หนึ่ง ลูก เจ็ด ขนมโมทกะแคชชูใบเตย หนึ่ง ลูก แปด ขนมลาดูมะพร้าวนมสดใบเตย หนึ่ง ลูก เก้า ขนมโมทกะนมสดมัทฉะ สอง ลูก สิบ ขนมลาดูปัญจเมวา สอง ลูก สิบเอ็ด ขนมลาดูมอนติชู สอง ลูก สิบสอง ขนมลาดูมะพร้าวนมสดอัญชัน สอง ลูก สิบสาม ขนมโมทกะนมสดอัญชัน สอง ลูก สิบสี่ ขนมโมทกะแคชชูมันม่วง หนึ่ง ลูก สิบห้า ขนมกุหลาบนมสดมันม่วง หนึ่ง ลูก สิบหก ข้าวอักชตะ เก้าสี ขวดแก้ว หนึ่ง ขวด สิบเจ็ด ธัญพืชมงคล เก้า อย่าง ขวดแก้ว หนึ่ง ขวด สิบแปด ปัญจเมวา หนึ่ง กระปุก สิบเก้า หนูมุสิกะอุ้มโมทกะ หนึ่ง ตัว ยี่สิบ เทียนรวมสี สิบ ถ้วย ยี่สิบเอ็ด กำยานกลิ่นปาริชาติ สิบ แท่ง ยี่สิบสอง ผ้าปูรององค์ หนึ่ง ผืน ยี่สิบสาม สบายคล้ององค์สีแดง หนึ่ง ผืน ยี่สิบสี่ ผงกุมกุมสีแดง หนึ่ง กระปุก ยี่สิบห้า ผงกุมกุมสีเหลือง หนึ่ง กระปุก ยี่สิบหก ผงกุมกุมสีส้ม หนึ่ง กระปุก ยี่สิบเจ็ด การบูน สิบ ก้อน ยี่สิบแปด น้ำปัญจอมฤต หนึ่ง ชุด ยี่สิบเก้า ช้างถือดอกชบา หนึ่ง ตัว คุ้มสุดๆ แน่นสุด ขายดีที่สุดต้องชุดนี้เลยค่ะ ทั้งเซตเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเพียง หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นจ้า ชุดไหว้คเนศจตุรถีทุกชุด ไม่เสียค่าส่งเพิ่ม ราคาดีดีแบบนี้จองเต็มทุกปี จองด่วนๆนะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สั่งจองทักสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา กันปฏิป้าป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ
ขนมไหว้เทพต้อง Deva Ladoo